ค่ะเพื่อนๆมาทำข้าวต้มหมูโบราณนะคะ เตาถ่านใช้เตาฟืน ใช้น้ำมันหมูค่ะ ผัดเครื่องสามเกลือกับหมูสับก่อนค่ะ เครื่องปรุงถ้าเพื่อนๆจะทำก็ใส่ตามนี้นะคะ ใส่ซุปก้อน ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาว โรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะ เอาเครื่องปรุงทั้งหมดให้เพื่อนๆดู แต่ที่ป้านีทำกินคนเดียวก็จะใส่แค่เกลือไม่มีไอโอดีนอย่างเดียวค่ะ มัวแต่ไปจัดเครื่องสามเกลอไหม้ค่ะ หมูสับก่อนจะเอามา <coughs> ทำอาหารต้องล้างก่อนนะคะ ล้างแล้วก็ใส่ตะแกรงไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ กับข้าวเตาฟืนค่ะ นี่คือข้าวต้มที่ต้มไว้ก็จะแบ่งทำค่ะ อย่างบางคนก็จะทานกับกับพวกผัดผักบุ้งเป็นข้าวต้มกุ้ยค่ะ เห็นรอยดำๆเพราะสามเกลอไหม้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แบ่งมาทำเฉพาะเวลาทานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวต้มโบราณง่ายๆ สไตล์ป้านีค่ะ ทำทานได้แบ่งปันก็เราต้องเพิ่มเครื่องปรุงอีกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ข้าวต้มง่ายๆ สไตล์สุขภาพจ้า ไม่ทานเครื่องปรุงรส ไม่ทานรสเค็มจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะตื่นเช้าก็จะใช้เตาตรงนี้เลยค่ะ ทำกับข้าวหุงข้าวเตาฟืนใส่บาตรค่ะ บางวันก็ไม่ได้ลงคลิปใส่บาตรให้ชมค่ะช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้ป้านีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ